ส่องความเคลื่อนไหวแม่หมูหลังลือนายใบเฟิร์นเลิกกัน แตกตื่นกันทั้งโซเชียลหลังมีข่าวลือใบเฟิร์นพิมชนกเลิกนายณภัทรหลังกลับจากทริปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่ทั้งสองคนไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน แม่หมูพิมพกา เคยโพสต์เหงาจนทำให้ถูกโยงว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งประเด็นนี้พระเอกหนุ่มได้ชี้แจงว่าอย่าโยงเพราะความเหงาเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ตลอด ล่าสุดพบว่าในโซเชียลของ แม่หมูพิมพกา ได้โพสต์ภาพไปเที่ยวกับแก๊งสวดมนต์ทำวัตรเย็นอย่างมีความสุขเขียนข้อความว่า ลูกสาวแลนต้าพาแม่กินเที่ยวถ่ายรูปนั่งรถตุกๆไปซื้อผ้าจบด้วยสวดมนต์ทำวัตรเย็นที่วัดสุทัศน์ มีความสุขมากๆขอบคุณนะคะลูกแลนต้า L E N T H A N L O N G